ยินดีต้อนรับสู่ช่วง Guided Meditation นะคะของ Self Love Alchemy วันนี้เรา collab กับคุณลีน่านะคะ Human Design Coach ที่จะมาทำ Sound Meditation ของทุกๆ type ใน Human Design ค่ะ ใครอยากมี Crystal Bowl เพื่อดูแลตัวเองที่บ้าน มาลอง consult กับ Self Love Alchemy เพื่อเลือก Crystal Bowl ให้เหมาะกับคลื่นความถี่ที่คุณต้องการปรับสมดุล Change your frequency, change your reality by Self Love Alchemy สวัสดี Projector ถ้าคุณเป็น Projector แล้วมาดูคลิปนี้อยู่นะคะ อยากให้คุณรู้ไว้ว่าคุณไม่จำเป็นต้องวิ่งตาม hustling ในชีวิตขนาดนั้น ขอแค่คุณกลับมามองคุณค่าข้างใน รู้ว่าคุณมีคุณค่าตรงไหน กลับมาเชื่อมั่นใน self worth แล้วคำเชิญต่างๆ จากคนที่เห็นคุณค่าของคุณจะค่อยๆเข้ามา พร้อมแล้วเรามาเริ่ม Sound Meditation นี้กันเลยค่ะ
หาที่นั่งหรือที่นอนที่สบายสบาย ผ่อนคลายสายตา หรือค่อยๆหลับตาลง หายใจเข้าลึกๆ และผ่อนลมหายใจออก ปล่อยให้ร่างกายของคุณค่อยๆคลายลง ทุกครั้งที่คุณหายใจออก ในขณะนี้ให้คุณรู้สึกถึงร่างกายของคุณ ที่ได้รับการโอบอุ้มจากพื้นดิน คุณอยู่ตรงนี้ คุณปลอดภัย คุณเพียงพอแล้ว แล้วก็ให้พูดตามเบาๆว่า ฉันอยู่ตรงนี้ ฉันปลอดภัย ฉันเพียงพอแล้ว หายใจเข้าลึกๆครั้งหนึ่ง แล้วก็ปล่อยลมหายใจออกมา ค่อยๆนำโฟกัสมาที่บริเวณหัวใจ และหน้าอกของคุณ ลองจินตนาการถึงแสงอ่อนๆที่อบอุ่น และสว่างไสวอยู่ตรงนั้น นี่คือศูนย์กลางแห่งปัญญา และกลางหมอน เห็นที่ชัดเจนในตัวคุณ มันไม่ต้องพยายามพิสูจน์อะไรเลย เพียงแแค่เปล่งแสงในแบบของมันเอง แค่นี้ก็พอแล้ว เมื่อคุณหายใจเข้าลึกๆ ให้คุณรู้สึกว่าแสงนี้ค่อยๆขยายออก ไปตามกับลมหายใจ จากหน้าอก ผ่านแขน สู่ฝ่ามือ แล้วก็ปลายนิ้ว ขึ้นผ่านลำคอ ไปสู่ศีรษะ แล้วลงผ่านสะโพก สู่ขา และเท้า รู้สึกถึงแสง แสงนี้ค่อยๆขยายออก ทั่วทั้งร่างกายของคุณ แล้วรู้สึกถึงความอ่อนโยนและความผ่อนคลายที่แผ่ซ่านอยู่ภายใน ทุกลมหายใจออก ปล่อยให้ความตึงในไหล่ละลายไป ปล่อยให้กรามเริ่มคลาย ให้คุณหายใจขึ้น ลึกขึ้นอีกสักนิด แล้วก็หายใจช้าลงอีกสักหน่อย เริ่มรู้สึกว่าทั้งร่างกายของคุณผ่อนคลายอย่างเต็มที่ และในขณะเดียวกัน ลองสังเกตความคิดในหัวดูว่า มีเสียงที่กำลังพูดอยู่ไหมว่า ฉันต้องทำมากกว่านี้ ฉันต้องพยายามให้มากกว่านี้ หรือฉันควรผลักดันตัวเองให้มากกว่านี้ ถ้ามี ให้สังเกตเห็นว่ามันเป็นเพียงแค่เมฆที่กำลังลอยผ่านอยู่บนท้องฟ้า หายใจเข้าลึกๆตรงนี้ แล้วก็หายใจออก แล้วให้แสงสว่างที่อยู่ภายในตัวคุณ เริ่มที่จะเปล่งประกายออกมา ขอให้คุณรู้ว่า คุณไม่ได้มาเพื่อเร่ง หรือพยายามตามโลกให้ทัน คุณมาเพื่อมองเห็นสิ่งต่างๆอย่างลึกซึ้ง เพื่อแบ่งปันปัญญาของคุณ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม พลังงานของคุณจะไหลลื่นได้ดีที่สุด เมื่อคุณผ่อนคลาย และลื่นไหลไปกับพลังงานตามธรรมชาติของตัวเอง โดยไม่ต้องกดดัน ไม่ต้องแข่งขัน หรือฝืนให้สิ่งใดๆเกิดขึ้น ออร่าของคุณจะเปิดกว้างและสว่างไสว เต็มไปด้วยแรงดึงดูด พร้อมรับคำเชิญที่ใช่ พลังของคุณจะเปล่งประกายที่สุด เมื่อคุณถูกมองเห็นและได้รับการยอมรับ ในมุมมองอันลึกซึ้งที่คุณมอบให้กับโลกใบนี้ จากพื้นที่แห่งความผ่อนคลายนี้ ผู้คนที่ใช่ โอกาสที่เหมาะสม และคำเชิญที่สอดคล้อง ก็จะเข้ามาหาคุณเอง ด้วยการมองเห็นและความชื่นชมจากหัวใจ หายใจเข้าลึกๆทางจมูก ให้คำอนุญาตนี้ซึมลึกเข้าสู่ร่างกายของคุณ แล้วค่อยๆผ่อนลมหายใจออกทางปาก ปล่อยทุกความหนักและความกดดันที่คุณถือไว้ ให้หลุดออกไปพร้อมกับลมหายใจ และในตอนนี้ให้กล่าวกับตัวเองว่า ฉันปล่อยความจำเป็นที่จะต้องพิสูจน์คุณค่าด้วยความพยายาม ฉันไม่จำเป็นต้องผลักดันตัวเองเพื่อให้ประสบความสำเร็จ แต่ฉันจะดึงดูดสิ่งดีๆได้มากที่สุด เมื่อฉันผ่อนคลาย เป็นตัวของตัวเอง และอยู่ในแนวพลังที่ถูกต้องสำหรับฉัน จากสภาวะนี้คำเชิญที่เหมาะสมจะไหลเข้ามาโดยธรรมชาติ ฉันเชื่อว่าทุกสิ่งที่เป็นของฉัน จะมาถึงในเวลาที่เหมาะสมเอง และการพักผ่อนไม่ใช่ความขี้เกียจ แต่คือช่วงเวลาที่ฉันได้เติมเต็มแสงในตัวเองอีกครั้ง ทั้งพลังของปัญญา ความเข้าใจ และการมองเห็นความงดงามของความเป็นมนุษย์ แล้วเมื่อถึงเวลาที่ใช่ ฉันจะถูกมองเห็น ได้รับความเข้าใจ และการชื่นชมจากคนที่ใช่เอง หายใจเข้าลึกๆ แล้วค่อยๆผ่อนออกมา ค่อยๆกลับมาสู่ปัจจุบัน รับรู้ถึงร่างกายของคุณ และพื้นที่รอบตัวที่คุณอยู่ในตอนนี้ แล้วเมื่อคุณพร้อมแล้ว ค่อยๆลืมตาขึ้น พร้อมพลังแห่งความสงบ และการยอมรับในตัวเองอีกครั้ง
ขอให้ชาว Projector ได้กลับมาเห็นคุณค่าข้างในจิตใจอีกครั้งหนึ่ง และให้แสงสว่างนี้ส่งให้ไปถึงคำเชิญที่ถูกต้อง และถึงเวลานั้นคุณจะรู้เองว่าเมื่อไหร่ต้องตอบรับ แล้วพบกันใหม่ใน Self Love Alchemy Podcast Sending so much love and light. Namaste.